สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะ
อ่ะน้อยยิ้มยิ้ม
ทางยูทูบ มาพบมาพ้อกับแม่ครัวคือเก่าเนาะ ช่วงเที่ยงๆแม่ครัวมีแต่คนงามๆหมดนะ
อยู่แต่พ่อกันแล้วเลย
ได้เมนูหยังเนาะเที่ยงตอนเที่ยงมาเนี่ย
นี่ยำวุ้นเส้นทะเลจ้ะ
ยำวุ้นเส้นทะเล กำลังหั่นหมึกหั่นอะไร หมูกรอบก็มีเนาะตอนนี้นะ หมูกรอบ กำลังสิเฮ็ดยำทะเลเด้อพี่น้องทุกคนเนาะ
ใส่ผัก
นี่ก็เป็นเครื่องยำเนาะ เครื่องยำเตรียมไว้แล้ว เหลือแต่เลือกลวกปลาหมึก แซ่บบ่แซ่บก็อยู่กับแม่ครัวเด้อ <laughs> เตรียมเรียบร้อยแล้ว นี่ก็กำลังลวกปลาหมึกเนาะ เลือกปลาหมึกเลือกเส้น เตรียมกำลังสิยำ ยำทะเลเนาะ ก็มีหมูยอหมูอันนั้นใส่นำแฮ่งแซ่บ หมูยอหมูเด้ง หมูยอก็มี หมูยอ ปลาหมึก กุ้ง ลวกให้เดือดๆ โอ้ย น่ากินบ่
50 บาทนะ อันไหนคะ สองห่อ
แซ่บ ยำทะเลหอมเลยพ่อแม่พี่น้อง เตะดังเลย แซ่บยำเที่ยง
พริกแกง มีจ้ะ จ้ะ ข้าวหมูสับกล่องหนึ่ง นี่เด้อ 10 บาทนี่เด้อ
ช่วงเที่ยงๆกะสิ บ๊ายบาย จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะ เรียบร้อย น่ากินบ่ <laughs>